สวัสดีครับผม เจอกันตอนเช้าๆครับ นู่นก็เป็นคุณแม่ที่มาถึงเมื่อคืนนี้นะครับ มาถึงเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ แล้วก็นี่เป็นรถของนายน้องนะครับที่อยู่สระแก้ว มาถึงแต่เช้าเลยครับ ไปทักทายกันที่ห้องแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าไปห้องน้ำหรือเปล่า มันก็เป็นคุณแม่ที่มาจากสมุทรปราการนะครับ มาจากสมุทรปราการวันนี้ก็จะเข้าเช็คอาการครับ ก็รอสักพักครับ รอสักครู่นะครับ มาถึงเมื่อตอน 1 ทุ่มนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ตอน 1 ทุ่มนะครับ ก็ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังที่สองนะครับ ก็ยังไม่รู้อาการครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องรอครับ อีกสักพักครับ อีกไม่นานเกินรอเราก็จะรู้นะครับว่าเป็นอะไร ตอนนี้ก็ออกไปโทรศัพท์หาทางบ้านเนี่ยนะครับ มาจากสมุทรปราการนะครับ อ๋อ จากสมุทรสาครครับผม ขออภัยครับ เริ่มรวนนะครับ เครื่องเริ่มรวน อากาศหนาว มาจากสมุทรสาครนะครับ เดินทางมาจากสมุทรสาครนะครับ ที่เห็นนะครับ มาถึงตอน 1 ทุ่มนะครับ วันนี้ก็เปิดร้านตามปกติเด้อพี่น้องเด้อ เปิดร้านตามปกติครับ เรากำลังทำความสะอาดกันครับ เดี๋ยวก็จะเคลียร์โต๊ะนะครับ เดี๋ยวก็จะเคลียร์เด็กน้อยครับ เคลียร์โต๊ะ เคลียร์พื้นที่นะครับ ไปทำประวัติ เดี๋ยวจะเคลียร์เด็กน้อยเดี๋ยวครับ เอาเด็กน้อยไปทิ้งนะครับ <laughs> เด็กน้อยไปทิ้งกันเนาะ วันนี้ก็มากันครบทีมเลยนะครับ มากันครบทีมแล้ว พี่แอมของเราก็มาแล้วนะครับ กำลังลุยนะครับ ทำกับข้าวอยู่ในครัว ไปแล้ว เนี่ยแกไม่หนาวบ่
รับ
เอาเลยครับ เอาเลย ลูกพี่ใหญ่ของเราเข้าลู่แล้วนะครับ ออกกำลังกายทุกวันครับผม เช้ากลางวันเย็น เช้ากลางวันเย็นครับ เดี๋ยวใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผม ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ บางท่านครับ ก็เดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัย บางคนก็ไปไม่ถึงนะครับ บางคนก็ไปไม่ถึงบ้านครับ ถึงโรงพยาบาลก่อนนะครับ ประสบอุบัติเหตุ ก็บางท่านก็เสียชีวิตนะครับ บางท่านก็บาดเจ็บสาหัส ไปไม่ถึงบ้านนะครับ เนื่องจากว่ารถเยอะครับ รถเยอะ บางท่านก็อดหลับอดนอนครับ ง่วงนอนหลับใน บางท่านก็เมาแล้วครับ ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับ ถ้าไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปไม่ถึงบ้านครับ ไปได้ครึ่งทาง โอ้ย หนาวพี่น้อง ลมว่อยๆ เลยครับ มีแดดครับ แต่ว่าลมหนาว เด็กน้อยหนาวไหมนี่ ฮะ เด็กน้อยหนาวไหม หนาว โอ้ย เด็กน้อยหนาว ได้อะไรเล่นลูก เขาเรียกอะไรเนี่ย โอ้ ไป เลย ลุก ลุก ไปเร็ว ไปแล้ว เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม เก็บมาให้ดูกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีผู้ป่วยมาเยอะไหมนะครับ จะเข้ามาจากไหนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆ ก็เข้ามาแล้วสองแล้วนะครับ เข้ามาแล้วสองครับผม ครับ คุณแม่เดินเข้ามาแล้วนะครับ มาแล้วครับผม ครับ ที่มาจากสมุทรสาครนะครับ มาไกลเลยนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆ มาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ถึงตอนค่ำเลย
สวยมาแต่ใดแห่งกิน
สวยมาแต่ใดแห่งกิน ผมมันนั่งขาสั่นแล้วแม่เอ้ย หนาวกันแล้วนี่ มีแดด มีแดดแต่ว่าหนาวนี่มันจังใดดอกนี่ โอ้ย เออ หนูไม่ได้กิน อยู่นู่นหนาวบ่แม่ อยู่สมุทรสาครหนาวบ่ โอ้ อีกสักหน่อยนะครับ ก็คงมีสัญญาณเตือนนะครับ กินข้าวแล้วเด้อ
อันนี้ก้อนใหญ่เลยอะ
มองไปนะครับ มองไปก็จะมืดๆหน่อยครับ พี่แอมกำลังทำกับข้าวนะครับ ส่วนผักของเราก็เหลือน้อยนะครับ ผักของเราก็เหลือน้อยครับ เหลือแต่ต้นผักชีนะครับ นอกนั้นก็จำหน่ายไปหมดแล้วนะครับ จำหน่ายไปหมดแล้วครับ ก็ยังทักเข้ามาได้นะครับ ยังทักเข้ามาได้นะครับ ที่เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับผม ยังทักเข้ามาได้เสมอครับ ถ้าเห็นเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพก็ทักเข้ามาได้เลย หรือว่าเห็น YouTube นะครับ ทักเข้ามาครับ เห็น YouTube นะครับ ช่อง YouTube ของผมทักเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงไหน อยู่จังหวัดอะไร อำเภออะไรนะครับ ที่นี่ก็จะรับรักษานะครับ กระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายนะครับ ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อน สะโพกเคลื่อน ปวดคอ ปวดบ่าไหล่ ปวดสะบัก สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาครับ สถานที่ตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เบอร์โทร 0803336761 นะครับ 0803336761 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ โทรมาโดยตรงได้เลยครับผม แต่2 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับ โทรมาครับผม จะได้คุยอาการกับหมอนวดนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ อาการเป็นยังไง ท่านก็จะถามนะครับ อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ท่านก็จะถามไป อายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ มีโรคประจำตัวหรือเปล่า เคยผ่าตัดไหม อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะถามประวัติกันนะครับ
จับสิ
ถ้าทำได้ท่านก็จะให้มาครับ ถ้าทำไม่ได้ท่านก็
ไม่ติด
จะปฏิเสธนะครับ ก็จะถามกัน คัดเคสกันก่อนที่จะเดินทางเข้ามา ก่อนที่จะเดินทางเข้ามา ไม่ใช่ว่าเราจะรับทุกเคสนะครับ เราต้องมั่นใจว่าทำได้เท่านั้นนะครับ ถึงจะให้เข้ามาครับ เราจะไม่มีการโกหกหลอกลวง ให้ผู้ป่วยมาเสียตังค์ฟรีๆนะครับ เราไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เราจะรับเฉพาะเคสที่เราทำได้ครับ ก็ร้านก็จะเปิดตั้งแต่วันศุกร์ เปิดวันเสาร์นะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสก็จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับร้านจะหยุดทุกวันศุกร์ เปิดตั้งแต่2 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ทางเพจโดยตรงหรือว่าโทรมาสายด่วนนะครับ โทรมาสายด่วนได้เลยนะครับผม 0803336761 นะครับ2 โมงเช้าถึง4 ทุ่มนะครับร้านก็จะเปิดตั้งแต่2 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับผม ส่วนในเรื่องการรักษานะครับที่นี่จะเป็นการจับเส้นนะครับเป็นการรักษาแบบโบราณนะครับ เป็นการจับเส้นล้วนๆนะครับไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือใดๆช่วยนะครับ เป็นการจับเส้นสะกิดเส้นด้วยมือของคุณหมอเองนะครับ ที่นี่นะครับ ไม่มีเครื่องไม้ใดๆช่วยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยไม่มีการผ่าตัดไม่มีการฝังเข็ม ไม่มีการครอบแก้วนะครับไม่มีเอาไม้มาตอกมาตีกันไม่มี เอาผ้าขาวม้ามาดึงรั้งกันให้เจ็บปวดนะครับ เป็นการสะเก็ดเส้นด้วยมือล้วนๆนะครับเป็น ศาสตร์โบราณนะครับ ของคุณหมอนะครับซึ่ง ท่านสืบทอดกันมาสู่รุ่นต่อรุ่นนะครับสู่ลูกสู่ หลานนะครับ และไม่เปิดสอนนะครับหลายๆท่านทักมาว่าอยากมาเรียนนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าไม่ได้เปิดสอนนะครับผม ไม่ได้เปิดสอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ ว่าจะสอนกันง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเรียน1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วเอาไปจับรักษากันได้ไม่ใช่นะครับ คือคุณหมอท่านกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ท่านเรียนตั้งแต่อายุ 2-3 ขวบแล้วนะครับ เรียนจากศพนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเรียนจากศพ จับศพคนตายก่อนนะครับแล้วค่อยมาจับคนเป็นนะครับ ไม่งั้นท่านจะไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ท่านจะไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ก็จะเรียนมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็จะรักษาคนได้ก็จะจับกระดูกได้จัดกระดูกได้ไม่ใช่ธรรมดาครับ ผมถึงบอกว่าท่านไม่รับสอนนะครับ ไม่รับสอนนะครับ ไม่รับสอนผู้ที่จะมานะครับ ที่ทักกันมาว่าอยากมาเรียนอยากมาเรียนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นทักเข้ามาในเพจกันนะครับ ทักเข้ามาในเพจว่าอยากมาเรียนนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ท่านไม่รับสอนนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ใช่ว่าวันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งหรือ4 เดือน5 เดือน จะออกไปรักษากันได้ ไม่ใช่นะขนาดผมอยู่เนี่ยนะ3-4 ปีแล้วนะครับ ผมยังทำไม่เป็นเลยครับ ผมยังทำไม่เป็นเลยนะครับ อย่างผู้ช่วยหมอเนี่ยอยู่กับหมอมาตลอดเนี่ยเกือบ10 ปีแล้วนี่ครับ ยังทำไม่เป็นครับ แค่บอกอาการได้ครับ บอกอาการได้แนะนำวิธีการปฏิบัติตัวได้เท่านั้นเองนะครับพวกผมนะครับ แต่ให้รักษาเนี่ยรักษาไม่ได้นะครับ ก็จะรู้อาการอาการนี้เป็นอะไรต้องบำบัดแบบไหนนะครับ แต่ถ้าให้พวกผมรักษาเนี่ยไม่ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับได้กินข้าวกันแล้วนะครับ ก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไอ้หนูน้อยไข่เจียว
ใช่หนูน้อยไข่เจียว
หนูน้อยอะไรหนูน้อยหมูอ้วน ใช่ไหม เป็นหนูน้อยหมูอ้วน แหมวันนี้ใส่กางเกงขายาวด้วยแหมวันนี้นางหนาวนะ หนาวหนาว ทุกวันนี้ใส่กางเกงขาสั้น วันนี้ทนไม่ไหวครับอากาศหนาวมาก ได้อะไรมาจากของขวัญ ฮะ วันที่31เนี่ยวันที่1เนี่ย ไหนของขวัญ แม่ทำอะไรให้ แม่จะทำอะไรให้ เขาจับฉลากกันนะนี่
ดูแล้ว
ไหนไหน
วันที่หนึ่งนู่นน่ะ
นั่นแหละไหนของขวัญ ได้จะทำอะไรมาจับ
ไม่แม่จะให้หนูจับ
แม่จะให้หนูจับ
หนูจะได้ไปบ้านป้าหนูจะไปจับ
ได้ไปเที่ยวด้วย โอ้ จะไปกับใคร
ไปกับแม่
ไปกับแม่
คน
ไปวันไหนลูก
ไปวันที่ 1
ไปวันที่ 1ไปตอนกลางวัน
ไม่ใช่
ไปตอนไหนไง
ไปตอนเย็น
ไปตอนเย็นอ๋อไปแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาเที่ยวที่นี่ต่อใช่ไหม
ไม่ใช่หนูไม่ให้แม่ไปเที่ยวแล้ว
ใช่ แม่ก็จะมาเที่ยวที่นี่ไงที่นี่เขาก็จับฉลากวันที่ 1เหมือนกันไง
ไม่เขาจับตอนเช้าไม่ใช่หรอ
ไม่ตอนกลางคืน
หนูก็มาด้วยไง
โอ้ยว่ากับเด็กหน่อยปากเกียงนี้เนาะโอ้ยาก
แม่เมื่อไหร่แม่จะไปซื้อข้าวมันไก่ให้หนู
ก็แม่ทำงานอยู่ใจเย็นนี่ลูก
ตอนนี้แม่อยู่ไหน
ไปดูไปดูไป ตามหาแม่แล้วหิวข้าวแล้วนะครับ